สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะนำลาวพัฒนา ทุกสูตรครับมาสรุปให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่ง สำหรับงวดวันพุธ ที่ 26 ครับ ก็สูตรทุกสูตรครับมีเข้ามีหลุดครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ ทุกสูตรเป็นแนวทางครับ ขึ้นอยู่กับบุญขึ้นอยู่กับวาสนาครับขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนครับ ก็จะมาเริ่มจากสูตร1สูตรนี้ครับ สูตร1สูตรนี้ ให้ดูเลขเด่นครับ ให้ดูเลขเด่นฝั่งนี้ สำหรับสูตร100มาลัยสูตรนี้ เลขเด่นนี่คือเด่นมากครับ สำหรับสูตร1งวดนี้งวดที่26ก็ให้เด่น6กับ7รูด6กับ7เลยครับสำหรับสูตร1สูตรนี้ มาแน่นอนครับ2ตัวนี้ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างครับ เด่นที่6กับ7ก็จะมี6 2 6 3ครับ ที่จับคู่ ไว้ให้ สำหรับสูตรนี้ ก็จะมีอีกสูตรหนึ่ง อันนี้เป็นสูตรร้อยมาลัยส่วนสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นชุดจับคู่ครับก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ ผมจะจับคู่ไว้ให้2ฝั่งครับสำหรับสูตรนี้ ฝั่งนี้จะเป็นข้างล่าง นี่ครับ สำหรับสูตรหนึ่ง อันนี้คือชุดจับคู่ จับชุดใหม่ให้เลยครับ เพราะว่าชุดเดิมเราจับแล้ว เดิมๆเขาจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราจับคู่ให้ไม่ค่อยเข้าแต่งวดนี้ผมจับคู่ให้ใหม่ เริ่มเดินจากงวดนี้มาเลยครับ ฝั่งนี้ เลขฝั่งนี้ก็อยู่เหมือนเดิมครับแต่ผมจับคู่ให้4ชุด2ตัวล่าง จะเริ่มจาก7ครับ สำหรับ7เพราะว่าฝั่งนี้เราเด่นตรงที่7 7มันชนกันฉะนั้น เราจะต้องเดินด้วยเลข7คู่ของเลข7จะอยู่แถวข้างล่างนี่ครับ จะเริ่มจาก76 73 72แล้วก็ตัวเขาเองก็คือ77มี4คู่2ตัวล่าง เลขเข้าไปที่72ครับเลขออก72 89งวดถัดมาที่ออก8459ก็ เด่นที่เลข8แล้วก็ รูดด้วยเลข8ครับ รูด8ตัวคู่ของเขาก็จะมี87 84 83นี่ครับเข้าที่84ล่าง แล้วก็88ตัวเขาเองก็คือ88กันไหมครับเลขเบิ้ลเพราะลาวพัฒนาชอบออกเลขเบิ้ล งวดนี้งวดวันที่26จากนั้นสูตร100มาลัยได้6กับ7ฝั่งนี้จะได้6 6เราก็เดินหน้าด้วยเลข6ครับรูด6เลย6 5 6 2 6 1นี่ครับ ถ้ามาตรงนี้จะอยู่ข้างล่างครับเพราะว่าเข้าล่างฝั่งนี้จะอยู่ล่างผมจะแยกไว้ให้ จะมีเลขอยู่4ชุด6 5 6 2 6 1 6 6ส่วนฝั่งนี้จะอยู่ข้างบน ตัวเลขข้างบนนี่ เวลาลงทุนก็ให้กลับตัวเลขด้วยครับเพราะว่ามาได้ทั้ง ตัวกลับแล้วก็ตัวตรง เพราะฝั่งนี้เขาเด่นตรงที่เลข8ฉะนั้น ผมจับคู่ไว้ให้ งวดตรงนี้ก็จะได้98เพราะเลขมันออก89เป็นตัวกลับ งวดที่2ที่ออก ข้างบนออก59ตรงนี้เขาก็เด่น9ผมจะจับนี่ครับ เริ่มจาก89เริ่มจากตรงนี้ครับตัวที่มีลูกศรตรงนี้ ที่ผมตีเส้นไว้ให้ งวดนี้ก็เริ่มจาก7ตรงนี้ครับ78 48 98แล้วก็ตัวเขาเองก็คือ88เราต้องการเลขเบิ้ลไว้ครับงวดนี้ก็เหมือนกัน เริ่มจาก89 59 09แล้วก็99ก็เลขก็ออกไปที่59ฝั่งนี้จะอยู่ข้างบนครับ อันนี้ล่างอยู่ฝั่งนี้ บนอยู่ฝั่งนี้ งวดนี้บน ก็จะมี67 37 87แล้วก็77ครับ สูตรนี้แคปหน้าจอไว้ครับ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยครับงวดนี้สำหรับสูตรนี้ที่ปรับตัวเลข ใหม่ทั้งชุดครับ สูตร1ต่อไปครับก็จะเป็นสูตร2สูตร2ลาวพัฒนาครับ ก็คือสูตรนี้ งวดที่ผ่านมาผมให้84ตรงๆครับไปออกล่าง ให้ดูเลข6ตัวตรงนี้ครับ งวดที่ผ่านมาเข้าไปที่84งวดนี้ก็มี2 0 2 8 4 6ฉะนั้น เลขที่น่าจะมาที่สุดก็คือ62นะครับ ให้ดูตัวเด่นไหมครับ คลิปแรกที่ผม คำนวณให้เอาสูตร1ครับ ตัวเด่น มารวมกับสูตร2แล้วจับคู่กันครับ ท่านจะได้เลขคู่ชุดเลย มาได้ทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็จับให้เหมือนเดิมครับก็จะมี62 64 42 72 63 73แล้วก็22แคปหน้าจอไว้ครับสำหรับสูตรนี้ ต่อไปครับ ก็จะเป็นเลข ลาวพัฒนาครับ2ตัวล่างงวดที่แล้ว พอเราตรงนี้เราไม่ได้นี้มันก็ออก พอเราเอาจริงๆเลขเข้าตรงกลางแบบนี้ครับ4ตัวเลขออกไปที่8459นี่ครับออกตรงกลางแบบนี้ตอนนี้ ฉะนั้นผมก็เลยจะจับเลขตรงกลาง4ตัวและแถวข้างๆอีก3ตัวก็จะเป็น7ตัว อันนี้คืองวดใหม่ครับ2ตัวล่าง ก็จะจับไม่ประมาณนี้ครับ เพราะว่างวดที่ผ่านมาเขาออกตรงกลางแบบนี้4ตัวเลย ฉะนั้นตรงกลาง4ตัว ข้างๆก็จะมีอยู่3ตัว ปรับตัวเลขให้ใหม่ครับสำหรับชุด2ตัวล่าง ต่อไปครับก็จะเป็นสูตรนี้ครับ ลาวพัฒนา3ตัวตรงโต๊ะสูตรนี้ครับ สูตรนี้ จับวินได้เลยครับสูตรนี้ยังไม่เคยหลุดเลยครับสำหรับสูตรนี้ ถือว่าตัวเลขเขาเข้ามาทุกงวดครับเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดครับสำหรับลาวพัฒนา3ตัวตรงโต๊ะสูตรนี้ งวดนี้เลขชนกัน2ตัวก็คือ6กับ7เพราะงวดที่ผ่านมานะชนไปที่8กับ9 2ตัว เลขก็ออกไปที่84กับ59แล้วเข้ามาครบหมดเลยครับ ทั้งสูตร1สูตร2ก็งวดนี้ เด่นที่6กับ7งวดนี้เด่นที่6กับ7ทุกสูตรครับ6นี่ครับ มาได้ครับ62 64 61 69 72 74 71 79ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เด่นที่6กับ7สำหรับสูตรนี้ แคปหน้าจอไว้ครับ สูตรนี้ลงทุนนี่ผมว่าไม่ขาดทุนครับสำหรับสูตรนี้3ตัวตรงโต๊ะสูตรนี้มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับพร้อม3ตัวบนด้วย จับดีๆครับสำหรับสูตรนี้ อันนี้ก็ยื่นขึ้นอยู่กับดวงท่านด้วยครับ แล้วก็มีอีกสูตรหนึ่ง เป็นสูตรที่ร้อยมาลัยยาวที่สุดเยอะที่สุดตัวเลขเสียดายครับงวดที่ผ่านมา ให้8กับ0มา10บนไม่มาครับ8มาจริงๆแต่ว่ามา10ล่าง จับคู่ให้ได้8 4สูตรนี้งวดนี้ลงงวดแรกครับ ก็มาครับมา8 4ตรงๆแต่ว่าไปลงข้างล่าง ก็10บน ออก10ล่าง ก็ซื้อบนกันล่างได้ครับสำหรับสูตรนี้ ถือว่าเป็นเลขร้อยมาลัยที่เยอะที่สุดครับ แล้วก็ ดูงวดใหม่ครับ ก็คำนวณไว้เรียบร้อยสำหรับสูตรนี้ นี่ครับสำหรับสูตรใหม่ เป็นเลขร้อยมาลัยที่เยอะที่สุด ตามกันต่อครับเพราะงวดที่ผ่านมาผมให้8 4ไป ก็เหมือนเดิมครับ คำนวณเหมือนเดิมตรงนี้ก็10บนเหมือนเดิมครับ ก็จะได้1กับ3ตรงนี้ แล้วคู่ชุดเขาก็จะอยู่แถวนี้ครับ ตรงนี้จะมีหลักร้อยอยู่ตัวหนึ่ง ในเลขนี่ครับ มาทุกงวดครับสำหรับหลักร้อย จับคู่ชุดให้ก็จะมีตรงเนี้ยครับ14 17 10 16ถ้า1มาถ้า3มาก็จะได้34 37 30 36สูตรนี้ก็แคปหน้าจอไว้ครับ ถือว่าตัวเลข มาดีครับแต่ทีนี้ เขาแค่ขึ้นบนล่างเองครับ งวดที่ผ่านมาให้84ตรงๆ ไปออกล่างครับ ก็ซื้อบนกันล่างไว้ครับ ต่อไปครับก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง คือสูตรนี้ งวดที่ผ่านมานั้น หลักร้อยไม่มาครับ งวดนี้ก็ ทำให้อีกงวดหนึ่ง เพราะว่าเลข สูตรนี้นี่เขาเพิ่งหลุดงวดนี้งวดแรกเลยนะครับ ผมก็เลยให้เลขเด่นไปด้วย เลขเด่นคือ8กับ9ก็ออกไปที่8 4 5 9งวดนี้ผมจะจับเลขเด่นให้ด้วย งวดนี้สูตรนี้ก็ได้เด่น6กับ7เด่น6กับ7เกือบทุกสูตรครับงวดนี้6กับ7นี่มาแน่นอนครับงวดนี้ อาจจะมาทั้งบนทั้งล่างเลยครับเลข2ตัวนี้ แต่ว่าอาจจะเป็น เลขจับคู่ชุด ฉะนั้นผมเลยจับคู่ชุดให้แบบนี้ครับ ถ้า6กับ7มา ชุด3ตัวก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ เรามาลุ้นหลักร้อยอีกงวดหนึ่งครับ ถ้าหลักร้อยงวดนี้เข้าปังอีกในนี้จะมี3ตัวบนแน่นอนครับ ส่วน2ตัวผมจับให้6 4 6 2 8 1 7 3 9 3ก็ เด่นที่6กับ7นั่นแหละครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูครับสำหรับลาวพัฒนาก็สรุปให้ครบทุกสูตรครับ สูตรไหนไม่เข้าเราก็ไม่ต้องคำนวณครับเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ ร่ำๆรวยๆครับเฮงๆปังๆทุกๆคนครับเย็นนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ดูโฆษณาให้ด้วยครับขอบคุณครับ